เท่าก็ให้พื้นเป็นหนุ่มคือสาวคอยผมยาวผู้ดังพรทะเลงชีขอให้ดีไปหน้าดังพรใช้คอยอวยทรงขอให้สมมาตรแห้งผ่านแล้ว ได้สวนบุญจันทราเอ่ยบรรลุเอ่ยสนธยา โอ้ โอ้ย นาสา เอ่อนี่ก็มีการถ่ายทำคลิปของบ่าวโปะขอขอบคุณ ทั้งบ่าวโปะประจำโคหรือสันติพลประจำโคกำลังทำคลิป เออออกทั่วประเทศอยู่ได้พี่น้องนี่นะ งานอยู่บ้านตุงไส้จงตำบลบ้านต้องอำเภอ เซกาจังหวัดบึงกาฬเฮามีพ่อใหญ่หนอมอวยพร อยู่ในงาน ท่านอยากติดต่อกับศูนย์ แปด หก แปด หก สาม เก้า เก้า สอง ห้า ย้ายไว้เป็นผู้รับสายเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์ แปด หก แปด หก สาม เก้า เก้า สอง ห้าอวยพรทั่วประเทศ ตะไก่ตะไก่คาน้ำมันรถ ศูนย์ แปด หก แปด หก สาม เก้า เก้า สอง ห้า ติดต่อไปอวยพรอันนี้ก็มางานแก่เข่า งานแต่งงานบวชนาคขึ้นบ้านใหม่ เออได้เมื่อเด้อพี่น้องเด้อ อวยพรหรือที่อื่นไปร้องเพลง ในงานไอ้ยองไอ้แยงงานบ่ใหญ่ปานไหน เออรับได้พี่น้องพ้องไป เออ ติดต่อผู้จัดการสีไว้ <laughs> ย้ายไว้ เออ เออย้ายไว้ศูนย์ แปด หก แปด หก สาม เก้า เก้า สอง ห้า เออ เมื่อนี้ก็มาล่ำประยุกต์อวยพรนะพี่น้องเด้อ อวยพรให้เพิ่น เออผู้มาจินมาทานบ้านเฮา ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้อยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คน เออพี่น้องป้องปายมางานเมื่อนี้ก็ได้บุญเมื่อทุกคนล่ะผู้ลางคนก็มาซอยเวียกซอยงาน ก็ได้บุญคือกันเออสาธุให้ได้บุญคือกันเมื่อ บุว่าสิให้ล่างถ้วยล่างจานเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน โอ้ ก่อนพ่อใหญ่ฤทธิ์บ่ติ <laughs> เออเอาเอาก่อนเพิ่นฤทธิ์